มีน้ำไก่ เลี้ยงปลา ไว้เป็น ปลูกข้าวปลูกใบยา และยางพา เข้มแข็ง ร่วมแรง
ลำเลาะบึงกะลานะ
หัวใจอ้ายมันหมายหนุ่ม
ถ่ายรูปนะครับ นางลำกับคณะกรรม
กดไลค์ใช่ไหมคะคุณพี่
องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงนะครับ ก็ยินดีของเรานะครับ ก็ประชากรส่วนใหญ่ก็
จันลันจอยเสียงแคนลอยข้ามฟ้าทงเสียงกินดิดติดโตเขาแห่กัน โดดเด่นเป็นตำนาน คนอีสานสืบกันมา
ท่านปลัดครับบัวทายน้ำกันบ่อ่ะ ท่าน
มินิฮาร์ท
ให้คนลืมข่าวทอดความหลัง